มาแล้วค่ะข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่รอคอยนะคะ ตอนนี้สินเชื่อธกส.แล้วก็การพักชำระหนี้ต้นเงินนะคะ เปิดให้กับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพักชำระหนี้ต้นเงิน แล้วก็เปิดให้ขอสินเชื่อวงเงิน 10,000 บาท สู้ภัยโควิดกับธกส.แล้วนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนครอบครัวเกษตรกร ใครที่สนใจฟังเงื่อนไขหลักเกณฑ์แล้วก็คุณสมบัติค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ ตอนนี้ค่ะข่าวดีมาแล้วเงื่อนไขหลักเกณฑ์คุณสมบัติธกส.ออกมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้วนะคะ ในการพักชำระหนี้ แล้วก็ในการเปิดขอกู้สินเชื่อวงเงิน 10,000 บาทสู้ภัยโควิดค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้สรุปออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมธกส.พักชำระหนี้เกษตรกร 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ แล้วก็ผู้มีสิทธิ์กว่า 2.82 ล้านราย พร้อมกับปล่อยกู้นะคะ ปล่อยสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะ ด้วยวงเงิน 10,000 ล้านบาท ดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือน แล้วก็ส่งชำระคืน 3 ปี ปลอดเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนแรก ในส่วนของการขอสินเชื่อนะคะ สูงสุดรายละไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ ล่าสุดนายธนรัตน์ค่ะ งามวิไลรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นะคะ ได้ดำเนินการโครงการพักชำระหนี้ต้นเงินค่ะ เพื่อลดผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 รอบใหม่ ตามความสมัครใจของลูกค้านะคะ ดังนั้นธกส.จึงได้พักชำระหนี้ต้นเงินให้กับเกษตรกรแล้วก็บุคคลผู้ประกอบการด้านการเกษตร สหกรณ์การเกษตร กลุ่มเกษตร กลุ่มบุคคล กองทุนหมู่บ้าน หรือว่าชุมชนแล้วก็องค์กรค่ะ มีภาระหนี้ก่อนวันที่ 1 เมษายน 2564 เป็นหนี้กำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนเมษายน 2564 เป็นต้นไปนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของการพักหนี้ครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ 2.82 ล้านราย เพื่อคลายความกังวลแล้วก็ลดภาระการชำระหนี้ชั่วคราวให้แก่ลูกหนี้ด้วย หวังให้ลูกหนี้นำเงินนะคะ ต้องชำระหนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันก่อน แล้วก็ธกส.จะได้พิจารณาตามศักยภาพของลูกหนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือในส่วนของนายธนารัตน์ยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ยังได้เปิดให้บริการในการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิดสำหรับเกษตรกร ลูกจ้างของภาครัฐที่ได้รับผลกระทบ และก็เพื่อป้องกันการเป็นหนี้นอกระบบด้วย วงเงินรวมอยู่ที่ 10,000 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือนค่ะ ปลอดชำระคืนต้นเงินแล้วก็ดอกเบี้ย 6 เดือนแรก วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท ไม่ต้องใช้หลักค้ำประกัน ระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน 3 ปีนะคะคุณผู้ชม และถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจเข้าร่วมโครงการทำตามนี้นะคะ ก็คือแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ต้นเงินได้นะคะ ผ่านช่องทาง Line Official BAAC Family หรือว่าเว็บไซต์ http://www.baac.or.th ค่ะ หรือว่าโทรสอบถามที่ call center นะคะ 025550555 ค่ะ พร้อมทั้งสามารถแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อกู้ภัยโควิดผ่าน Line Official BAAC Family เหมือนกันค่ะ คือได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคือสามารถเข้าไปติดต่อหรือว่าสมัครผ่านทาง Line BAAC Family ได้ โครงการจะสิ้นสุดไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการหรือว่าอยากกู้นะคะ ตอนนี้ธกส.เปิดกู้แล้ว ให้กับลูกค้าเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนครอบครัวเกษตรกร เขาจะมีเงื่อนไขและหลักเกณฑ์นะคะ Esan Zap จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้กับคุณผู้ชมได้อ่านใต้คลิปสำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ